เพิ่นเป็นห่วง อันนี้แล้วเพิ่นสิฝากเงินมาให้ไอ้ซ่อมแซมฝาบ้านก็เป็นจำนวนเงิน สามพัน บาท ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นนะแม่
ขอบคุณหลายๆเด้อ
นบมือแล้วว่ะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆสิซื้ออัน สิส่งเงินฝากเงินมาซื้อสังกะสีให้ใส่แต่ไผหัวมันลูกปึงลมติบข้าวนี่
<laughs> เออ
ขอบใจหลายอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่ามีเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ
โดย อืม โดยกับสบายดีสวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องใน เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนคือเก่าเด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อเนาะพบพ้อกันมื้อนี้ก็ อยู่เรือนน้องมะนาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือมื้อนี้ก็ทางสาวมุกดาก็สิมาแจ้งข่าวดี เรื่อง ขังผาบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทาง ยู เอส เอ เนาะเพิ่นก็ได้อ่าส่งเงินมาให้สาวมุกดาเป็นจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ให้มาไอ้ขังผาเพิ่นว่าซั่นเนาะแต่ว่า เฮาก็สิมาแจ้งข่าวดีแม่เพิ่นก่อนเนาะ อ่า กะจั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อและแม่หลายๆเด้อเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ ทางสาวมุกดาเป็นสะพานบุญให้เนาะโดยเอาก่อนอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันก่อนเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งอ่ารอบๆทางข้างไอ้ เฮือนเพิ่นไอ้ส่วนภาคส่วนที่ว่าเราจะขังผ้ากระจาดเนาะโดยไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกัน อ่ะ มันสิมี ข้างทางนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งมา มันสิมีข้างทางนี้เนาะแต่ว่าไม้ก็ ผุพังหมดแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะ อ่าตะ แล้วก็ สิเป็นด้านนี้พร้อมเนาะเดี๋ยวถ้าถามแม่เพิ่นก่อน ว่าเพิ่นอ่าสิให้ขังไปฮอดไสแหน่เนาะก็เห็นแม่เพิ่นว่าหลักๆก็คือทางนี้เพราะว่าน้องมะนาวเพิ่น มากระโดดซานแล้วก็ไม้ตรงซานนี่ทุกคน นี่เนาะโห อันนี้ก็ต้องสิบ่ได้เปลี่ยนอีกบ่ตัวนี้เนาะ เป็นไอ้นั่นเพิ่นก็ผุพังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ้าตะ อันนี้จะเป็นข้างทางนี้เนาะตัวนี้
ค่ะบอลที่สาม
เพราะว่าสิขังเบิดแล้วก็ไอ้ สังกะสีเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ว่าสิซื้อมาเปลี่ยน ตัวเทียมัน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 รั่ว เพราะว่ามันรั่วเนาะแล้วก็เซิงขีดตะไคร้แล้วเลย อ่า
ก็ไม่ เอาแบบนั้น ไม่ตัวขาว
อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อนไอ้ทางนี้ก็ขออนุญาตเนาะพ่อแม่พี่น้องผ่าถุงทางแม่เพิ่น ก็ ถามแม่เพิ่นก่อนเนาะว่าสิอ้อมมาไอ้ทางใดแน่ โดยเพราะว่าทางนี้ก็อยากให้ไว้เป็น ระเบียงบ่อนไอ้ช่องอากาศเข้าเนาะ โดยไปเดี๋ยวขึ้นไปหาแม่เพิ่นก่อนบัดนี้ อ่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะเทิงเฮือนแล้วก็อ่ะสบายดีทางมาทา
โอ้ยสบายด
เฮือนเราก็ผุพังหลายเนาะ
ี โอ้มาเบิ่งอันนี้ที่ อันนี้เนาะ
อ้อใหม่
อันนี้ก็คอยไปอันนี้ก็ต้องใส่ไม้อันนี้ครับมึงเลยคางมันนี่เนาะ
อืม
พอมันสิหักแล้วนี่ อันตรายเด้อคางอันเดียวนี่
คือสิไอ้เบิดไม้หลายโตอยู่เบิ่งนี่เนาะ
เนี่ยสมมุติเลย อืม
อันนี้เป็นสังกะสีรั่วแล้วบ่ ยามฝนนี่บ่ได้แน่ๆเนาะ
อืม อืม
อืมโถ่ ไม้นี่เราก็ผุพังหมดเลยหักหมดแล้วเนาะ
หนึ่ง สองสามสามแผ่นสมมุติเลย
สามแผ่นบ่
อืม หนึ่ง สองสามแต่สามตะกี้มันนั่น
ตีเป็นสี่เลยซะ
หนา สี่แผ่นเลยเนาะ
อืม แต่ไม้ได้บ่ถ้าคืออันนั้นแท้ไม้มันสิอันนั้นอยู่บ่
โดยโดย ไม่ไม่อันนี้มันแข็งนะสมมุติเว้ย
แข็งบ่
พายมันอุเด้
เอ
อืมตะกี้
อ เออๆอ้าตัวนี้ก็ผุพังหลายเนาะทุกคนแบบ
อืม
หนักเลยเนาะ ไม้พื้นนี่ก็สิบ่ได้เปลี่ยนบ่ว่าถ้าเบิ่งแหน่ก็เบิ่งนี่เป็นตาย้านกะเดาะ
โอ้ โหมันจะเปลี่ยนแต่ขาวันสมมุติเว้ย
เจ้าอย่าไปยืนคักหลายบึ้มลงหันข้อยเอาบ่ได้ทันเด้
บอลอันนี้กันเนาะผม
เออ
อืมไป
เบิ่งนี่ก็คือสิใช้ไม้หลายตัวอยู่เนาะ
อืม
อ้อต้องเอาไม้สี่แปดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม ไปเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งก่อนบัดนี้ อืมผู้ทางแม่เพิ่นอ่ะสบายดีเด้อทางแม่เนาะ เด้อทำความสะอาดแต่เช้าแท้มื้อนี้ ผู้น้องมะนาวเพิ่นสบายดีเด้อทางน้องมะนาว โอ้คือยิ้ม <laughs> คือยิ้มเดี๋ยวนี้
อ่าสบายดีเด้อน้องมะนาวเนาะ
เออคืออารมณ์ดีแท้นี่ อ้า
หน้าขาวแต่เช้าแท้เด้ เนาะ
ซบแดงงามแท้มื้อนี้
อ่า
โอ้ยอยากได้เด้เนาะสีซบเพิ่นหั้นนะ
อืม
คืองาม
แพงเลย
โอ้ยตัวว่าราคาเท่าใดเองบ่ได้กล้าซื้อได้นะ บ่ตัวนั้นน่ะ
ชื่อแพงบ่
แพงแน่น่ะ
บ่น้องมะนาว
แสนแสนห้าพุ่นนะว่าท่า
น้องมะนาวชื่อแพงบ่ บ่แม่นแพงถ้าแพงเพิ่นบ่ขายหรอก
แพง <laughs>
แพงแม่นเด้เพิ่นบ่ขายให้แพงแม่น
เออ
<laughs> บ่ทันมุกเนาะมะนาว
แพงแม่นเด้
บ่
<laughs> เออ
แพงแม่นเพิ่นบ่อยากขายไปได้นี่
อืม
อ
อืมื
มอันนี้นะ
อืม เอามาแต่ใช้เฉยนะ
เพียงให้
เออ ทาตัวได้สีน้ำซุปน่ะคืองามแท้น่ะ
เป็น
ตัวตัวนั้นบ่
อืม
ใช้เอามาเบิ่งดูหามึงเธอเองไปซื้อมาเออคือสีงามแท้นี่บ่ค่ะ เออ โมเมนต์อันเดียวกันบ่เคยกับตัวนั้น
โทรศัพท์เพิ่นสิมาให้เองบ่
พังเองสิเว้านี่
อืม
อ่ะนิบ
โทรศัพท์เพิ่นสิมาให้เองบ่วะ
เบิ่งเองสิอธิบายสิตูพังนี่
อธิบายไปจังหวะ
ตั้งใจพังเด้อ
ตั้งใจพังเด้อมึงเด้อ
อืม
ตั้งใจพังเด้เอามาลงทีวีเดี๋ยวบ่ได้ยิน
นิบนิบไหม มอนลง
<laughs> อืม
มอนลงมอนลง
มอนลงให้มอนลง
มอนเสียงลง
เออม่วนกดไปท่องใหม่สินำเรื่องนี้ได้คำนะ
ฮะน้ำเรื่องวะ
อืม
สองร้อยเท่าไหร่วะเฮ้ย
สองร้อยเจ็ด
สองร้อยเจ็ดวะ
อืมเนาะ ไม่นิบไม่นี่น้องมานะน้องมานะ ไม่
บ่แม่น
อืม
มันยังบ่ทันเข้า
ยังบ่ทันเข้าเนาะ
บ่แม่นมันมีเลขแปดกับเลขสามเลย
บ่สองร้อยเจ็ด สองศูนย์เจ็ดสองน้ำเรื่องนั่น เอออ่ะเดี๋ยวไว้ก่อนมันยังบ่ทันเข้ายังเช้าอยู่
เนาะคือบีบบีบ
อืม ก็คือมื้อนี้เนาะ
จะแมวบ่ได้ใช้หูกับแมวเลย
อ้าว
อืม
พังก่อน อันเมื่อกี้นี้ตัวถามกันเรื่องโทรศัพท์เนาะ อ่า บัดนี้แหละไปซ่อมเลยมันบ่ได้ทางร้านเขาสิส่งเงินคืนส่งเงินคืนแล้วบัดนี้หั้นสิเอาเงินมาซ่อมฝาบ้านให้โตบัดนี้นะ แล้วบัดนี้ทางพ่อเพิ่นว่าถ้าอาการโตดีขึ้นไข้กว่าเก่าแล้วบัดเพิ่นมาแล้วเพิ่นสิ มาพร้อมกันเลยเพิ่นว่า
อืม
เด้อ อย่าถามเด้อบัดนี้เด้อเพิ่นส่งเงินแล้ว
อืม
เปิ้นสิ
บัดนี้
เปิ้นสิอันเฮ็ดอันนี้ให้มัน
เพิ่นสิซ่อมแซมฝาบ้านเงินที่ว่าไอ้ซื้อโทรศัพท์นะ
เอาผ้าเอาผ้ากับนั่นออกเนาะผ้า
อืม
อ่าเพราะว่าทางร้านเขาส่งเงินคืน
บีออกนะ
แล้วบัดสิเอาเงินตัวนั้นนั่นมาซ่อมแซมฝาบ้านให้โตเอาอยู่บ่ บ่ได้ตัวหนึงก็
บ่ได้จังฉางก็ได้เอาโทรศัพท์ก่อน
ฮะ เอาโทรศัพท์ก็เพิ่นส่งเงินคืนให้เด้
อืม
ถ้าเราอาการดีขึ้นกว่านี้
มาเพิ่นมามาเพิ่นมาเพิ่นสิ
แล้วเราจั่งเอาตัวนั้นน่ะ
มาหาเจ้าเลยเพิ่นน่ะ
เออ
เพิ่นสิมาหาเองเลยเพิ่นน่ะ
เอากะ แจ้งทางแม่เลยเนาะกะสิไอ้ แอม ผ้ากระจาดให้เด้อ
เนี่ยนมมันก็มีแหละ
ฮะ
นมมันก็มีอะ
นมยังอะนะ
นมแมวเฮ้ย
เอ้า
แล้วก็หลังกะสีเนาะหลังกะสีก็ขาด สามแผ่นบ่แม่ สามเนาะแต่ก็ต้องเราต้องซื้อมาเพื่อสี่แผ่นเนาะ
สามแผ่น แม่น
เพราะว่า
มันลุเด้
เออบ่จะว่ามันลุ
อา
มาเก็บหล่นใส่จังกะปั้นกะปั้นนี่
อันน่ะ
เออ
ลุงปึ้งอยู่
จูไผบ่ได้ได้เขาบอกหลังสีใหม่ไม่ใช่น่ะ
อันนั้นเอาหลังกะสีใหม่มาใส่แล้ว
สามในเฮือนใหม่เนาะ
อืม
อืม
สามในเฮือนใหม่นะ
แม่นสาม
นั่นแหละจังว่าจั่งซ่อมให้โตบัดนี้แหละ
สามีผู้ใหญ่สามเพิ่น
อืม
อันนั้นเฮ็ดแล้วเฮ็ดใหม่เนาะ
อืม
อันนั้นก็
อัน
ใส่ผ้าไปเหี้ยก่อน
เบิ่ง บ่ท่าเนาะข้อยข้อยแพนกล้องไปหน่อยหนึ่งอันนี้หาเวลาฝนตกน่ะบ่ได้อันนั้นบ่ฝนบ่ได้สาดบ่ได้รั่วบ่
มันมาทางเหนือกับพระแล้ว
ทวน ทางนี้ได้ซะ
เปียกพระคือกันนี่
พาคือกันบ่ทางนี้ก็
พระแต่ลงตลาดนี่แหละ
มันบ่มี
โอ
ทวนหยังในสมุก
บ่มีทวน
้บ่มีทวนเนาะ
แม่นๆมันต้องให้พระนะแต่ว่าเราก็ต้องเอาตัวนั้นก่อนเนาะ
อืม
ถ้ามันตกธรรมดาเนี่ยบ่พระบ่เปียก
อืม
ถ้ามันตกพระทั้งลมทั้งฝนมันบ่จนบ่มีบางอยู่
อืม
หรือว่าเอา
แต่ว่าเราเอาทางเรือนครัวก่อนเนาะเพราะว่าไอ้ยามฝน
เกอะ มันอยู่
<laughs> ยามฝนมาแล้วยามอันนั้นแหละเพราะว่าทางแม่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนาเนาะต้องอยู่เรือนประจำเลย
ดุขนาดตัวแม่บ่ได้
อืมเอาพากันเว้าก่อนกว่า
เพราะว่าขาวมันก็
ฟัง
เราส่องเบิ่งมันสิหักแล้วเนาะ
อืม
ขาวมันน่ะอันตรายเด้นะ เบิ่งมันหลอกไปแล้ว
น้องมะนาวเวลาไปยืนหั้นระวังเด้อไอ้บ่อนซานตัวน่ะมันหักเลย
ให้โหลดเราได้นะ
โหลดแล้วมันจังเพเบิดแล้วหั้นน่ะ <laughs> บัดนี้บ่ให้โหลดเด้อเฮ้ยเด้อบัดนี้เด้อ
สิเอาผ้ากระตาดมาแอ้มไว้แล้วบัดนี้
อืม คันอยากลงเราก็ต้องลงทางหัวบันไดสิโหลดเฮ็ดหยังเรือนน่ะซั้นเพิ่นก็เฮ็ดหัวบันไดมาแล้ว ลงพี้เด้อบัดนี้เด้อแดงสิแอ้มเบิดทางน่ะ
มันบ่ทันใจเลย
บ่ทันใจ
อันนี้หลุดลงมันทันใจบ่
อืม
<laughs>
บ่ย้านบ่แข็งหัก
แข้งหักไผสิเบิ่ง
แข็ง อืม
บ่มีไผเบิ่งได้แข้งหัก อืม
คืนนี้เบิ่งโทรศัพท์จนว่า
ฮะ
โทรศัพท์จนเลิกดื่นคืน
เอ้าคือเบิ่งเดึกแท้
อย่า
เบิ่งอยู่แล้ว
อย่าเบิ่งเลิกเด้อเบิ่ง
เบิ่งน่ะรู้จักพักผ่อนนำอาการเรามันจั่งไคแหน่อืม
แม่นโทรทัศน์มันตายเด้มันเบิ่งอันเบิ่งเลิกเด้เนาะมันร้อนเนาะ
อืม
เลิกตายทางนี้หลังเลิกยังไม่ได้เบิ่งชับนอนเลย
บ่
หาคือว่าว่าเดึกจัง
เอาคือว่าเลิกซะกันน่ะ
เอาโทรศัพท์ได้เดี๋ยวนี้นะ
เออ
เกี่ยวใส่กันยาต่อ
บ่ต้องเกี่ยวดอกบัดนี้เด้อ
เดี๋ยว
อืม
จ้าแจ้ง
เพิ่นมาไว้เด้อไม่โทรบอกเรานี่โทรบอกเรานะ
ฮะ โอ้ยเรายังบ่ทันตื่นอันนี้เพิ่นไปเวียกไปงานเพิ่น ตอนเช้าสิเพิ่นบ่ค่อยว่างตอนเช้าสินะ
ตอนเฮ็ดเวียกเนาะ
อืม
ยังสิบ่ว่างเนาะ
เพิ่นบ่ว่างผู้เวลาเอ็งลมเอ็งลมกับเพิ่นก็มีแต่ช่วงประมาณแปดโมง
โทรศัพท์เพิ่นเอาไปที่ตัวตลอด
อืม
บัดนี้จ้าแจ้งเด้อบัดนี้เด้อโทรศัพท์น่ะเอาไว้ก่อนบัดนี้เงินเพิ่นส่งคืนแล้วจะเอาเงินตัวโทรศัพท์น่ะมาซ่อมแซมบ้านบัด โทรศัพท์คือบ่ได้แล้วบัดนี้แล้วก็ ถ้าตัวอาการดีขึ้นแล้วจั่งค่อยเอาโทรศัพท์เนาะ ตอนนี้เบิ่งโทรทัศน์ไปก่อนตอนนี้
มันถงเลยใส่เครื่องนึงเลยค่ะ
ฮะ
ปานกันดีกว่าเครื่องนึง
เออเครื่องนี้ฮะโอ้ยบ่ได้เครื่อง
อืม
อันนี้เพิ่นเอาไว้ถ่ายคลิปเด้นี่
นี้ไว้ถ่ายคลิป อืม
แต่ไอเดียก็ได้แล้วเนาะ
เครื่องหนึ่ง เครื่องหนึ่งตัดคลิปเครื่องหนึ่งถ่ายคลิป
อืม มันหลายไดอืม บัดตัวเซาแล้วตัวจั่งเอาเฮ้ย เออ แต่นี่เอาผ้าบ้านไปก่อนคันคือว่ายามฝนนี่อีกเดือนหน้าก็ฝนตกเลยเดะนี่บ่ได้กินข้าวเดะ
ฝนตกนี่นึ่งข้าวก็บ่ได้นี่
เออคือตัวเว้าหั้นแหละเผลอๆบ่ได้กินฮอดข้าวพู้น
อืม
นึ่งข้าวบ่ได้แต่เอาตัวนี้ก่อนเนาะเออ
มันจานมันจาน
นางนางกะสีกะขะเนาะบัดนี้น้ำฝนตกลงมาใส่
ผลผ้าลงมาใส่ผลผ้ามาใส่ประสาทเปียกเบิด
แม่น
อืม
เพราะว่าเราก็ซ่อมแซมไปนำเนาะสาบ
แม่น
สามได้เรือนใหม่เนาะสมมุติเนาะเพราะว่าอันนี้ก็
แม่น
ถือว่าหนักอยู่
อืม
ตัวนี้ก็แต่ว่ามันก็อยากเซแล้วเนาะเรือนนี้ก็เซแล้ว
แม่น จักสิว่าได้จักปีแล้วเรือนปลูกเรือนหลังนี้จำได้บ่ทางนี้
จักแล้วบ่ฮู้เลยเนาะเกิดมาเห็นเนาะ
อันนี้นะ
ตั้งแต่รุ่นพ่อเลย
โอ
แต่พ่อพ่อช่า
อันว่า
้
งเนาะ
ทางภาษาว่าบ่ต่ำกว่า ร้อยปีฮอดบ่แม่
โอ้ย บ่
โอ้ยเนาะแต่
กลัว
ฮอด
พอยังแปดเก้าสิบเดี๋ยวเพิ่นเสีย
แล้ว
อ่า
ฮะ
ก็เฮิงแล้วเนาะ
ฮอดบ่
เอ้าสมุกเจ้าหาไว้เคยลำบากนำผมความแบบโบราณ แบบแฮงเติบไดเนาะแม่เนาะเอ้าทาง
เออ
คันลูกเต้าเขาลุงเขาป้าปี้ก็ยังเกิดมายังได้รู้แล้วเนาะ
อันนี้นะ
จังนึกอือ
เออเพิ่นก็หกเจ็ดสิบเด้อเนาะบ่ฮอดบ่เจ็ดสิบ
มันความบ่เปะเนาะเจ็ดสิบห้าหกสิบเจ็ดแล้วจัก
ห้า
อืม
ป้านวลอีกได้เนาะ
ก็อยู่วางเจ็ดแปดสิบเนาะ
อืมเพราะว่าโอ้ยตื่นเนาะ
อืม
<laughs> เพราะว่า
เออ
คือขางมันนี่ก็ ก็ว่าขอยสิว่าเป็นโบราณแฮงเติบน่ะ เอาไม้คัดเอาได้สมุกเอ้ยบ่ได้เอาเหล็กกระปูตอกเลย
ฮะ อ้าวอันนี้นะ
น่ะเออเจ้าเบิ่งโลดน่ะเพราะว่ารุ่นแต่คราวตะกี้เพิ่นสิเอาเหล็ก
ว่าไป
เล็กเลยนะ
บุ บุ่
เล็ก
ว่าไปบ่ทา
มแล้วก็ เพิ่นเอาไม้คัดเอาเด้น่ะเจ้าไปเบิ่งโลดทางนอกน่ะเนาะ เป็นไม้
บ่ได้แม่นเหล็กตะปูติ
บ่บ่
อ้าว
เพิ่นเจาะรูแล้วเอาไม้ชี้เข้า
อ้าวติ
แม่น
ว่าไปแล้วเจ้าคือสังเกตคักแท้ข้อยคิดว่าเหล็กตะปู
เอาเล็กเนาะ
แม่นเพราะว่ามัน
อืม
รุ่นตะกี้น่ะเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เด้ตะกี้มันบ่มีเหล็กกระปูเด้รุ่นตะ
ไม่ใช่เลือกนะ
บ่ต้องเบิ่งนะนั่นน่ะอืม
อืม
พังเองเว้าพี่คันอยากได้เรือนหลังใหม่หลังงามน่ะ ให้เซาไวๆเด้อ
เช้าไปเลย
อืม
ฮะ
เช้าเลย
เออตอนนี้หันเริ่มดีขึ้นแล้วตอนนี้คลายแน่แล้วตอนนี้เริ่มเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เริ่มไคแน่แล้ว บ่ต้องสนดอกนำโทรศัพท์โทรศัพท์เนาะ
อืม
เอาเรือนก่อน
แม่น โทรศัพท์มามีแต่เบิดเงินได้โทรศัพท์
มีเงินเติมก็เบิดแล้วเจ้าบ่
เนาะ เออ
แม่น
ได้หาเงินเนาะ
เออ
อืม
ให้เอาเรือนเอาซานพู้นบ่อนเราสิได้อยู่ได้พักได้พิงเรือนงามคือหมู่พู้นเนาะ บ่เอาอันนี้
แต่งหน้าอีกแล้วบ่น่ะ
อืม
อ้าวแต่งหยังเวียกแท้น่ะ หน้าบ่ขาวๆแต่งอยู่
อย่าบ่งาม
อย่าบ่งาม
งามบ่งาม
งามแล้ว อืม
แต่งเปิดนี่เนาะ
ที่ใบเพื่อนบ่
จักบ่ได้ไปหาเลา พอแล้วน่ะ หน้าขาวแล้ว บ่เบิ่ง
สมมุติมันเบิดแล้วเอาใช้บัดนี้
แป้งนี่มันสิเบิดคุณเนี่ยถ้าหันเบิดเลย
บ่
เออทาแน่คอน่ะ เออหน้าขาวคอแหล่ก็
หน้าขาวดีบัดนี้เนาะ
ปานบ่ว่าแล้ว
ส่ำสาวลำเรื่องเอาซื่อส่ำหมอลำซิ่ง
อืม
อืม
สิไปขึ้นลำซิ่งอยู่ไสเด้นี่
บุญเดือนสามแล้วจ้ะ
บ่
โอ้หน้าขาว
เด้
มันทันฮอดบุญเดือนสามแล้วแต่งไว้ท่าเลย
อืม
อืม
ฮอดมื้อมันก็ อันนั้นบ่ได้เนาะ
อืม ก็คือไอ้
น้อง
อ่ะก็คือตอนนี้ก็คือมีงบทางพ่ออยู่อเมริกาพุ่นเด้อเพิ่นเป็นห่วงวันนี้แล้วเพิ่นสิฝากเงินมาให้ไอ้ซ่อมแซมฝาบ้านก็เป็นจำนวนเงิน สามพัน บาท ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นนะแม่
บุญคุณหลายๆเด้อ
นบมือแล้วว่ะ
นำมือนำมือจะพอดีเนาะ
บุญ ขอบคุณคุณหลายๆสิซื้ออันสิส่งเงินฝากเงินมาซื้อสังกะสีให้ใส่ไผหัวมันลุปึงลมติบข้าวนี่
<laughs> เออ
ใจหลายอยู่ดีมีแรงก็เจ็บบ่ได้ความไข้อย่ามีเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ
เลย อืมนี่
บอกพ่อฮักเพิ่นว่าเพิ่นพ่อฮักอยู่ต่างประเทศ
อืมอยู่ต่างประเทศน่ะ
อืมเพิ่นว่าฝากมาให้ซ่อมแซมให้อันบ้านลูกมะนาวแหน่เพิ่นว่าเพราะว่าเรือนครัวก็มันเพเนาะมันพังเบิดแล้วผากระตาดก็โอ้มันมันเหลือแต่โครงเนาะอันน่ะ
มันรู้เบิดอะเนาะ
อันน่ะนั่นมันไปเบิดเลย
แม่น
อืม
โอ้ไข่
ยก
ปล่อยไปไหนกำลังกายกับตัวเองกับพ่อตัวเอง
อืมแต่กี้ว่าสิปล่อยน้องมะนาวเนาะออกกำลังกาย
เออ อืม
บัดนี้แบบแม่ก็บ่สำบายแน่เนาะ
อืม
แม่ก็เป็นไข้
ก็รอไอ้อาการดีขึ้นก่อนเนาะขึ้นก่อน
กับยังบอกยังบ่อยากพาอะไร
อื
บ่อยาก
ม
แม่นๆให้ไอ้เพิ่นดีขึ้นกว่านี้ก่อนหากหากก็ไคแหน่หว่าง
แม่นๆ แม่นๆอะ
สองมื้อสองมื้อนี้เนาะอ่ะเริ่มอันนั้นแหน่หั้นนะ
แม่น เริ่มไข้แน่
แม่นอืมอืมใส่สีแก้มอีกบัดนี้
แก้มแดงต้องมันอ้าตึ
อืม ก็มีแต่ว่าไอ้มื้อใดไอ้เราเอาของมาก็สิได้บอกอีกเทื่อหนึ่งเด้ออันนี้ก็คือมาแจ้งว่างบอ่าตอนนี้ก็มีงบ สามพัน เนาะไอ้เพิ่นให้มาซ่อมแซมอันขีตภัย
อืม
แล้วก็สิเบิ่งก่อนถ้าว่างบเหลือก็สิแอ้มมาทางข้างฝาบ้านนี้เพราะว่าเราไปเบิ่งสัมผัสแล้วก็ไม้มันคือสิใช้หลายตัวอยู่เนาะไม้น่ะในไอ้เรือนครัวน่ะเพราะว่าไม้มันมันผุมันพังหมดแล้ว
แม่น เพราะว่าขามันก็มีข้างเดียวเนาะแม่เนาะ
อืม
บัดนี้บัดมันกะหลายเด้สมมุติ
แม่น
เพราะว่าบ่นั้นมันเป็นเพิ่นถอกน้ำลงแล้วมันหลอก
แม่น
ขามันก็สิหักแล้ว
อืมให้ขังอยู่บ่ทางใต้น่ะ
เมื่อมันน้องมะนาวยังมักไปครับ
ขังอยู่เนาะคันขัง
ยามฝนตกมันพาเข้ามาเปียกเบิด
เปียกบ่ก็พอดีได้สิขังให้ซะเนาะแล้วมาลงพี่เนาะบัดนี้เนาะ
เปียก
ลงหัวมันได้พี่เด้อบัดนี้
อืม อืม
บ่ได้มีบ่โตนแล้วบัดนี้
บ่ขังก็ได้
ฮะ
ฮะ
บ่ขัง
อันใดบ่ขัง
ขังเลยเนาะ
คอยหาหมู่บ่เห็น
อ้าวบ่ให้คอยแล้วเนาะคอยเฮ็ดหยังสิมาคอยทาง
อืม อยากค่อยก็ลงตารางส่องเบิ่งกันเนาะ
เพราะว่ายามยามฝนหาขี้ตะไคร้ตัวมันเปียกบ่ได้เด้นะหั้นคันตัวบ่ขัง
อืม
ฝนบ่ได้พาบ่ซะฝนขี้ตะไคร้น่ะ
พระ
หาบ่ขังบ่ซะฝนพา
อืมบ่ขัง
บ่ขังติ
อืม
<laughs> ขังไว้โลดเออคันขังไว้แล้วยามฝยามฟ้ายามฝนเวลาเราไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำก็บ่ย้านฝนมันก็บ่ได้พะอืม
เพราะว่าเราไปลุกนึ่งข้าวค่ำคืนคันนี้เนาะเราตื่นแต่เช้านะสมมุติอันนี้เป็นนักฟางอยู่เนาะ
อืม ไม้น่ะก็ต้องได้เปลี่ยนจักแป้นน่ะเนาะเบิ่งนี่หลอกแรงอยู่เดะ
อืม
เป็นห่วงทางน้องมะนาวเวลาย่างไปแล้วย้านสอดตารางก่อนเลย <laughs>
เนาะ
อา งามแล้วน่ะยังสิเสริมอีกอยู่อ้าเสริมหยังอีกเด้บาด
แดงต้องอยู่เนาะป๊าดต้นหนาเพิ่นปรึกอยู่ดิสำนกอันมีจังเนาะ
เอามาแตะเบียงเลยนี่
อันนั้นน่ะ
จริง
ไผเอามาให้
มาแตะเบียงมาเฮ็ดงานอยู่เวียง
อืม
เว้าคนนี้คือว่าเขาเพิ่นเอามาให้
กลับนี่กลับนี่มาแตะเวียง
อื
อืม
ม
หลายกับเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
อืม
ออกกำลังกายอยู่บ่คือบ่ออกกำลังกายตอนเช้าน้องมะนาวโอ้
เบิดเลยเด้
ยังยังขอนเดียวนั้นบ่น่ะ
เบิดเท่านั้น
โอ
อืมใกล้สิเบิด้แล้ว
สิเบิดอ่ะ
ยังครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวเนาะ
ให้มีข้าวเอามาให้แน่
อืม
ยังเกินหนึ่ง
คันอยากให้เพิ่นฮักเพิ่นแพงน่ะบอกฟังความเด้อเองบ่ออก
อืมเพิ่นก็ซื้อให้อยากได้หยังอะเนาะ
อืม อืมอยู่เรือน
คำเจ้าบอกฟังความ
เพิ่นสิมามื้อใดมื้อนี้บุญที่สามบ่
ไผ
มันพ่อใหญ่น่ะพ่อฮักน่ะ
จักก็ยังบ่รู้คือกันว่าเพิ่นสิมามื้อใดแต่พังเบิ่งก่อนอืม
เพิ่นมาเพิ่นก็อยู่ไกลเด้
อืม
เพื่อเพิ่นสิมาฮอดมันพุอันไกลในกรุงเทพไปอีกเนาะ
อืม
อืมพอแล้วยืนยังคักแท้แท้
เฮ็ดแตกอะ
จบแต่
แม่น
อืม
อืมถ้าเป็นทาเพิ่นกินเนาะ
เอาอันบ่เว้าเรื่องสร้างนี่ไอ้หาทางอันนั้นเพิ่นได้บ่เนาะกับหนึ่งมางบประมาณเรามันก็บ่หลายแน่เนาะ
แม่น
อันนี้เรา
แต่ว่าเพิ่นแบบมาตอกจังซี่ได้จังว่าเนาะแม่เนาะจับซอยกันเนาะ
บ่บ่มีเนี่ยเอากับเฒ่าเตอเพิ่นนี่นะได้อยู่แล้วว่าเนาะ
เพราะว่าเฮาแอ้มผ้ากระตาดจังซี่เนาะเฮาบ่แอ้มผ้าไม้แป้นไปนะ
อืม เดี๋ยวสิซื้อใหม่มา เออ
เพราะว่าคือสิเฮาจับตอกง่ายอยู่เนาะแม่เนาะ
บ่ก็สิว่าเราเรามาเบิ่งแล้วถ้าว่าเราไอ้แต่เราก็สิให้อยู่ค่าน้ำค่าในเพิ่นเนาะแต่ว่ามันก็คนเราเองมันก็คือสิไคกว่าสร้างคนอื่นอยู่หั้นนะกับหนึ่งมางบประมาณก็บ่หลายแหน่บัดนี้เรามาเบิ่งเรือนแล้วนั่นค่อนข้างว่ามันต้องใช้ไม้หลายเส้นเลยเนาะบ่ท่าแล้วก็จักอาจจะเป็นแป้นอาจจะได้เปลี่ยนแป้นนำแล้วก็สังกะสีพร้อมนะหั้นนะ
แม่นๆ สังกะสีก็ประมาณสี่แผ่นเนาะสังกะสีอะ
แม่น
อันนี้ผ้าผ้ากระจาดก็เราต้องไล่เบิ่งว่ามันมีจักแผ่นหลายแผ่นอยู่เบิ่ง
อืม
อืม
หลายแผ่นเติบอยู่ดอก
กินตั้งแต่
ก็มีแต่มื้อใดคันเอาเครื่องมาแล้วก็สิแจ้งแม่แล้วก็สื่อสารทางช่างให้เพิ่นมาเบิ่งนำเนาะอืม
อันนี้ก็เป็นพระเนาะเพิ่นเอา
เอาผ้าหญ้าขัง
เอาพระหยาขึ้นไปข้างไผเอาขึ้นไปข้างแม่บ่เอง
ขังก็แต่พอนิดหน่อยยังตะกี้คนนี้
โอ
อันนี้นะ
้
มัดไว้
อ๋อต้องทนทานดีจังเลยจักปีจักปีแล้วอันนี้
ชื่อ แต่เฮิงแล้วแต่นิดหน่อยยังหน่อยเนาะ
แต่น้อยนี่ยังน้อย
อืม
แต่นอกหมอเตยกับหมอแอมนังน้อยแต่
น้อง โอ
โอ้
เห็นหน้าตะกี้แต่ไทยกล้วยพุ่น
้
เออ
ซื้อกันหาชิปไพ่จักเท่าไรก็
เออ
สองเชนหนึ่งเท่าไรหาชิปไพ่เขามาขาย
แต่หากยามคันคันฝนบ่ลมน่ะธรรมดาอยู่เนาะคันยามคันฝนน่ะลมนี่โอ้
คนบ่ล้มนะใคร
ถือว่า
เปียกเบิดเลย
ซึ่งกับผลบรม
ทนทานเติบจังหยานี่เนาะ
ลมฝนตกบ่ลมนะ
อืม
คือว่าแหละมามันก็บ่ได้ถึกแต่ผลเนาะ
เพิ่นกินยาแล้วบ่มื้อนี้
ยังไม่กิน
เออ
กินข้าวยาง
เอออ่ะคือนอนแท้ซั้น
กินบ่ยาน่ะ
กิน
ฮะ
กินได้แม่ยาน่ะกินแล้วก็จั่งนอน
ไม่กินลูกก็ไม่กินไม่ยานะกินยาแล้วจะนอนนะ
อืม
เอามาให้กินด้วยครับ
กินแล้วจั่งนอน เพราะวันนี้ก็ลงมาแต่เช้าเนี่ยเพราะว่าพามาแจ้งข่าวดี อืมดีใจนำเด้อสิได้แอมพาบ้าน
ไอ้เฮือนไอ้ชานนั่นก่อนเนาะ
อืมสิอันนึ่งข้าวก็บ่ต้องย้านฝนรั่วสิรั่วบัดนี้ ดุส่ำติบข้าวนี่ติดุแต่โดนแล้วบ่
จะโดน
สังกะสีขาด
จะโดน
หลายปีเด้
หมากเห็บ หมากเห็บหมากใหญ่ลูกลงใส่ตำเบิ่งเนาะ
<laughs> น้องมะนาวว่าส่ำกำปั้น <laughs> แม่นบ่เคยเห็นบ่หมากเห็บน่ะ
มันก็ลูกเด้อเนาะ
อืม
เออเฉพาะละจังหวะหน่วยส่ำกำปั้นได้ไสเนาะ อื
มาเบิ่งน้ำยานะ
ม บัดนี้กินยาแล้วนอนเนาะบัดนี้เนาะนอนพักผ่อน
กินยาแล้วก็นอนพักผ่อน
ฝันดีบ่คืนนี้
ฝันดีอยู่
ฝันว่าจั่งใด
ดูอะไรก็ตัวไรตัวว่า
ฝันว่าคนสิมาหาหลายๆว่ะ
คนสิมาหาหลายๆเออบ่มาหาหลายแล้วน่ะ
โชว์มิดแล้วไปเช่าบ่ฮะ
ผ่านมาได้แต่ซับ
อืม พอแล้วบ่ต้องเว้าก็อย่าเรื่องโทรศัพท์บัดนี้
ดินพลังไหม
เห็นเห็นบ่
<laughs> ไปบวชอยู่วังเวียงเห็นอยู่
อืม
อยู่วังเวียงก็มีบ่ทะเลน่ะ
นี่
เออ
มีบ่อยู่เวียงทะเลน่ะ
บางเอิ้นบางเวียงนะเวียงทะเลบางเวียงที่เราไปบวชไปบางเวียงนะเพิ่นประชุมกันแล้วก็ ห้องห้องชื่อออกไปฮะ
เจ้าไปบ่ เจ้าไปพุ่นบ่
ไป
อืม
ไปกับแม่บงมณีแต่ไปเฮ็ดงานอยู่เวียงนะ
เว้าซื่อบ่เชื่อเนาะ
จังบ่เชื่อ
แม่นบ่แม่นบ่ตะมุ
มันเป็นเป็นเป็นชุดทางชุด
เพิ่นไปดีบ่
เพิ่นไปอยู่ไปเวียงจักเพิ่นไปเที่ยวหรือบ่เพิ่นว่าเพิ่นไป
ทางตัน
โอ้เพิ่
เที่ยว
ไปเที่ยวน้ำตกน้ำเต็กไปเที่ยวน้ำตก
นเพิ่นเคยไปเวียง ทางบ่ถาว่าเพิ่นเว้าเอาซื่อได้อันนี้แต่เพิ่นไปอีหลีซั่นเนาะ
ไปวันเดือนแปดเดือนเก้าหั่นเด้
โอ
เออ
้
อืมเออ
ตอนนั้นน่ะเพิ่นเซาบ่ตอนนั้น
ก็เช้าก็บ่เช้าบ่ได้ไปโบสถ์เฮือนน่ะไปโบสถ์เฮือนสาวเตี้ยนี่ไปโบสถ์แล้วไปเพิ่นแม่บงวันนี้อยากได้เฮ็ดงานไปอยู่อยู่นำบ้านนำเพื่อนเพิ่น
โอ
อยู่บ้านอ้ยู่ได้มันมาบ่มา
อืม
มาบ่แฮงเต็ก
ไปแล้วผู้เอาหุ่มเซลเซล
ฮะ
อืม
ผู้เอามักเซลอ่ะ
เพิ่นมักสิเซล
เออ
โอ้ย <laughs> ไปเวียงนะ
เฮือนเราเป็นบ้านพักเลยก็เป็นนั่น แต่เวลาคนกักตัวมาแต่หาเงินแต่นอนอยู่หันพักอยู่หัน
อืมทางบ่
แล้วเก็บเงินนำเขา
ทางบ่ถาแบบว่าเจ้าเว้าว่าบ่มาน้องตุ๊
ไปให้บ้านน้ำพดมันพดขึ้นมาแต่ดินวูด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 พดขึ้นมาพุ่งขึ้น
บ่ เอ
น้ำ ไปอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ
อ
ไปให้บ้านศักดิ์สิทธิ์ผู้ใด
บ่ บ่ได้ฟังว่าน้องมะนาวได้ไปดีน้องได้ไปของฮอดบ่าวทา
ไปแล้ว
บ่าวสายังบ่ได้ไป คิดว่าเจ้าบ่ตั๋วได้นะ
อืม บ่ได้ตัว
เจ้าว่าไปเวียงไปเวียงน่ะ
มันสิเคยตัว
ชาวเตี้ยไปชงเพิ่นไปชงนอนคืนหนึ่งตื่นมาชาวเตี้ยก็มาเพิ่นชงแกรถชนยนต์ขี่ยนต์มาชาวเตี้ย
อ
โอ้
เพิ่นมาเพิ่นจ้างปียนต์ให้ชาวเตี้ย
ืม
อืม
แต่เพิ่นก็อยู่บ่ได้เฮิงหรอกหาหกเจ็ดมื้อนึงหรอกเพิ่นอยู่ก็
อืม
เงิน
อืม
เป็นจั่งใดอยากมาบ่
อยากมาบอกว่าพังบ่ยังแหล้วมันเป็นแล้วล่ะเพิ่นมาส่งมาส่ง
อืม
บ่ได้กินยาตอนนั้น
อยู่โน่ชาวเตี้ยไปแล้ว
ไม่ได้กินยา
ไปบ่ได้กินยาเข้าโบสถ์เพิ่นเพิ่นก็เข้าโบสถ์คือกัน
อืม
วันนี้เพิ่นก็บ่ได้ซื้อยาให้กินยากับกับหมู่บางผู้ใดเอาไปแน่
อืม
อืม
ไปซื้อยากินแล้วก็เมื่อเพิ่นบอกว่าพังกลัวเพิ่นหยังได้เพิ่นบ่ให้ออกไปก็ไป
อ
ข้างนอกื
ม
เพิ่นมาส่ง
มานี่ก็เลยอันนั้นมันเนาะ
มาส่งอยู่ที่โน่นชาวเตี้ยไปเอา
อ
อืืม
ม หอมเช้าหอมแลงแล้วบาดนี้บ่ทาเอ้ย
โอ้ เฮ็ดหยังล่ะน่ะ อ้าย พอดีอีกสองสามมื้อเบิดหน้านี่ ยังหลายอยู่บ่น่ะเบิ่งน่ะ
ยังหลายเติบอยู่ดิ ของหลายหลังคา
เนาะ อืม มีแต่ทากับทาเนาะ เช้าสองแลงสองแล้วอันนี้
อืม
ไอ้คมน้องมะนาวเด้อมันสิ
บ่ทาใส่ผม
ผู้ทาใส่ฮอดหัว
ทาใส่แล้วมันสิ
เพิ่นเพิ่นให้ทาดิให้ทาผิวนี่ให้ทาผิว
ทาหน้าก็ทา
อืมบ่ต้องทาผมนะเดี๋ยวมันสิเกิดรังแคมันบ่แม่นแนวมัน
ผมอย่าทาใช่ไหมผมมันเหนียวเด้ ยังนั่นน่ะอ๋อดู
กินนมบาด
เดี๋ยวก็ซอย
โวนตินซิดอก
กินแล้วก็นอนพักผ่อนบัดนี้เนาะ
อืม อืมมัดจุกคือว่านี่งาม เอฟ ซี ก็ยังว่าน้องมะนาวทำทรงผมนี่โอ้โฮสวยมากเลยว่ะ
<laughs> หัวคืออยากหัว
เหนียวนะผมเนาะ
คืออยากหัวหยังหัวหยัง
ผม
หัวชอบเด็กบ่
อืม
<laughs>
แดงคือตุดดินครับ
แดงงาม
น้องมะนาวเจ้าเอานี่ทาใส่ผมแล้วจังผมจะเหนียว
อืม
เจ้าวีเจ้าวีกำลังเกาะเกาะเนาะ
บ่ทาเด้อเทื่อหน้าเด้อ สะออนแต่ผมเพิ่นหลายเนาะอ้าวใส่อันนี้คือบ่เอาอีที่ไทยพี่เอา มันจะบ่กินหนังผม เอาสี่เส้นแล้วเนาะมันจังอยู่ อืม
สองชิ้นปานใดเด้
โอ้ยเส้นมันน้อยผมตัวมันหลาย
สองชิ้นพอ
เอาซะตามใจซะ จุกขึ้นเออ
อืม มาจุกเอาเนาะ
อืม จุกผมสีน่ะงามเพราะว่าผมมันยาวเด้
มันจังงาม
อืม อืมข้อยย่างนึกว่าบ่เจ็บบ่น่ะ
มักอยู่ว่าผมกุ
อืม
บ่ผมกู
เฮ็ดมันรัดเอาเฮ็ดผมแบบกุนะ
อืม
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 อืมงามแล้วบัดนี้ วีทั้งข้าง เออ อืม สอนแต่ผมเพิ่นเนาะลกยาวหลายครับ
ผมลุกไปดิ อืมเนาะ
อืมเว้นจักสองมื้อแล้วก็พาเพิ่นลงไปซาหัวนำเนาะ
อืม
ย้านอัน
เพิ่นผากชิ้นงามมาให้บัดนี้
สิ
ผากมาแล้ว
ทันได้ฮอด
งามบ่
ชิ้นงามทันได้ฮอด
อืม
เอาไปตัดเด้อไปตัดนำแม่บ่ถาเด้อ
อืม
<laughs> ผิดแต้มบ่หรือผ้าถุงมาได้น่ะ
เดี๋ยวเขาถึงแต่งนะ
โอ
อื้
สินแต้ม
ม เจ้าสาวเนาะ
อา
เจ้าสาวสิเข้าไปอันวิธีอันงานแต่ง
อืม
<laughs> แซ่บบ่ดูค่ะอ้าหาบัดไปสิแรงว่างามเปียน่ะบ่อยากปานใดเปียเอาได้เอาได้โค้งใส่บัดนี้เออ
โอ้อื
อืม
มเตอะ
อางามแท้บัดนี้ไปลอยอยู่เพิ่นบ่ได้แม่นคนขี้ร้ายเด้อบ่าวทายพู้หน้าทางหลังคมตาก็ตาสองชั้นซบก็ซบปากก็จิบเนาะ
เนาะ แม่น แม่น
แบบบ่ต้องเสริมต้องแต่งหยังเลยนะ
อืมเนาะ
อืม
หน้าเพิ่นก็ขาวขาวอืม
<laughs> เว้ากับคนงามเนาะเว้ากับไผเจ้า
อ้าวไว้ก่อนบัดนี้ทางบ่าวสากับสาวมุกสิได้กลับปะแล้วบัดนี้
อืม อืม
น้องมะนาวเอ้ยบัดนี้
โดย
โดย <laughs> อืมอืมนอนพักผ่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ยาแล้วก็นอนพักผ่อนบัดนี้เนาะ
โดย อา
อืมกลับปะกันเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
เอออาสบายดีป้าลุงแหน่
สบายดี
สบายด
โดยี อ่าสบายดีเด
เนาะโดย้
อทางแม่เนาะ
สบายดีเด้อทักแม่
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไอ้อ่ะเพื่อนลาวกะเบิ่งคักๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไม้ก็โอ้คือสิใช้หลายเส้นอยู่เบิ่งนี่อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะก็ขอบุญขอบคุณทั้งพ่อที่ว่าเพิ่นอ่าให้งบมาแอมฟ้าอ่าเฮือนน้องมะนาวเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อทางนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี